สวัสดีครับ ผมนายกิรติกร นาคประเสริฐ วันนี้เราจะมานำเสนอเส้นทางการท่องเที่ยวอุตรดิตถ์นางพญานะครับ เป็นการท่องเที่ยวแบบเสมือนจริง แล้วก็เป็นแบบ virtual tour นะครับผม ก็เส้นทางตลอดทริปของเรานะครับ เราก็จะเริ่มต้นนะครับ จุดแรกคือเราจะเดินทางจากตัวเมืองนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมมาที่แรกก็จะเป็นแก่งทรายงามนะครับผมเป็นจุดแวะพักของเรานะครับผม แล้วก็ถัดไปนะครับเราก็จะขึ้นนางพญาเพื่อที่จะไปจุดชมวิวภูพญาพ่อนะครับผม แล้วก็เราก็จะกลับมานอนพัก แคมปิ้งที่สันแปแคมป์นะครับผมที่นางพญานะครับผมแล้วก็ตอนเช้านะครับลงเรือนะครับ เพื่อที่จะไปห้วยต้านะครับผมซึ่งใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงในการไปนะครับผมกลับมาที่นางพญาแล้วก็จะเริ่มเดินทางกลับ เราก็จะมาแวะพักกันที่ห้วยน้ำลีนะครับผมและหลังจากนั้นเราก็จะทำการเดินทางกลับอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นการจบทริปในครั้งนี้ครับผม ก็ตลอดการเดินทางของเราครั้งนี้นะครับก็จะรวมทั้งหมด2 วัน 1 คืนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญติดตามชมทริปท่องเที่ยวของเราได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ
วันนี้ผมและเพื่อนๆ ก็จะเดินทางไปหมู่บ้านนางพญา อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยการเดินทางครั้งนี้จะเป็นทริปสั้นๆ 2 วัน 1 คืน โดยใช้รถมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์ในการขนสัมภาระเช่น กระเป๋าอาหารเต็นท์เป็นต้น ระยะทางในการเดินทางจากตัวเมืองของอุตรดิตถ์ไปหมู่บ้านนางพญาก็มีระยะทางที่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาในการขี่รถกันจริงๆ ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆก็น่าจะถึงละ แต่สำหรับการขี่ในครั้งนี้เราจะแวะไปเรื่อยๆ แต่เป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้องไปถึงนางพญาก่อนบ่าย 3 โมงเย็น เพื่อที่จะได้มีเวลาในการกางเต็นท์และก็เตรียมอุปกรณ์ในการทำอาหารกัน โดยจุดหมายแรกที่เราจะเริ่มต้นก็คือที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์ สถานีรถไฟศิลาอาสน์นั้นตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์หลักในการตัดขบวนรถไฟขึ้นภาคเหนือ โดยเป็นสถานีรถไฟระดับหนึ่ง เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นแบบไทยประยุกต์ มีลักษณะสวยงามในแบบโบราณ และยังคงมีผู้คนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มออกเดินทางกัน โดยเราจะแวะกันที่ร้านเครือข่ายทศกัณฐ์เพื่อดูสินค้า พระเครื่องและก็กาแฟ ซึ่งเมล็ดกาแฟของที่นี่นั้นนำมาจากหมู่บ้านนางพญาครับ หลังจากที่เราได้แวะชมและแวะชิมกาแฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมุ่งหน้าเดินทางต่อไปยังจุดที่คนอุตรดิตถ์นิยมมากางเต็นท์กันนะครับ นั่นก็คือแก่งทรายงาม เราขี่รถกันโดยใช้เส้นทางตำบลน้ำหมัน ซึ่งเป็นเส้นทางชนบท โดยสองข้างทางเราจะเห็นทุ่งนา การเลี้ยงสัตว์ และหมู่บ้านที่ยังคงความเป็นวิถีชีวิตแบบเดิมๆไว้อยู่ เราใช้เวลาขี่รถกันไม่นานนะครับ ก็มาถึงแก่งทรายงามกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ที่แก่งทรายงามเองเนี่ยมีสถานที่ลานกางเต็นท์เอกชนหลายแห่งให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่ในครั้งนี้เรามาแวะพักชมความงามกันที่ภูริชจาแคมปิ้งครับ บรรยากาศที่นี่ดีครับ อากาศดี มีลมพัดตลอด น้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลา เหมาะแก่การเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่ง ทางลานกางเต็นท์เขามีบริการอาหารและเครื่องดื่มด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้พักผ่อนและรับประทานอาหารกลางวันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมจะออกเดินทางกันต่อ โดยปลายทางครั้งต่อไปอยู่ที่หมู่บ้านนางพญาครับ ผมและเพื่อนๆ ก็ได้มาถึงหมู่บ้านนางพญา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งระหว่างทางนั้นมีจุดชมวิวก่อนเข้าหมู่บ้าน สามารถมองเห็นเขื่อนสิริกิติ์ได้ แต่วันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่ มีหมอกควันปกคลุม ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็น ยากที่จะเห็นเขื่อนสิริกิติ์ เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านนางพญาก่อนเวลาที่เราตั้งเอาไว้ ทำให้เรามีเวลาในการขี่รถเล่น เที่ยวชมหมู่บ้านกันนิดหน่อย ก่อนที่ช่วงเย็นเราจะขึ้นไปชมวิวที่ภูพญาพ่อ ผมและเพื่อนๆได้ขี่รถเที่ยวชมหมู่ที่ 3 ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับแม่กำปองของจังหวัดเชียงใหม่ เพียงแต่ว่าที่นี่ยังไม่ค่อยมีร้านค้าหรือร้านขายของอะไรมากมาย มีเพียงร้านขายของเล็กๆ และก็ร้านชานมอิงเอิน ซึ่งดูแล้วจะเป็นร้านที่ทันสมัยที่สุดในหมู่บ้านของนางพญาก็น่าจะใช่ หลังจากที่เราขี่รถเที่ยวชมบรรยากาศของหมู่ที่ 3 กันเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ขี่กันต่อมาที่หมู่ที่ 6 เพื่อที่จะชมบ้านท่าเรือ ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านจะนำเรือออกไปหาปลาหรือทำประมงน้ำจืด รวมไปถึงเส้นทางนี้ยังเป็นเส้นทางที่จะไปหมู่บ้านห้วยต้า ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไป โดยการสัญจรต้องสัญจรผ่านทางน้ำเท่านั้น เริ่มเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ผมและเพื่อนๆจะต้องขึ้นไปที่ภูพญาพ่อ ซึ่งเราได้ติดต่อรถ 4 Wheel ไว้ เส้นทางนี้กำลังทำถนนเชื่อมต่อกับเส้นทางหลังพระธาตุช่อแฮของจังหวัดแพร่ ทำให้มีฝุ่นเยอะถึงเยอะมาก ทีแรกผมและเพื่อนๆก็คิดที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา แต่ดีแล้วครับที่ไม่ขี่ขึ้นมา ถ้าขี่ขึ้นมา ผมอาจจะมีเปลี่ยนสีแน่นอนครับ หลังจากที่เราได้ชมวิวที่ภูพญาพ่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางกลับโดยใช้เส้นทางเดิมนะครับ กลับมาที่สันแป แคมปิ้ง เพื่อที่จะทำกิจกรรมกางเต็นท์ทำอาหารรับประทาน แล้วก็พักผ่อนก่อนที่จะเตรียมตัวเดินทางไปห้วยต้าในวันพรุ่งนี้เช้า เช้าของวันที่2 แต่ละคนก็ตื่นนอน แล้วก็ทำภารกิจส่วนตัว เก็บที่นอน เก็บเต็นท์ และเตรียมตัวออกเดินทางไปหมู่บ้านห้วยต้ากันครับ โดยก่อนไปเราจะแวะไปรับประทานอาหาร ทานกาแฟกันที่บ้านพี่ยิ้ม หรือร้านกาแฟอุ้ยคำ ซึ่งอยู่ระหว่างทางที่เราจะไปบ้านท่าเรือเพื่อไปขึ้นเรือกันครับ หลังจากที่รับประทานอาหารรับประทานกาแฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางมาขึ้นเรือกันที่บ้านท่าเรือ โดยเรือลำนี้สามารถที่จะบรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ 15 คน เห็นแล้วร้อนแน่นอนครับ เรือไม่มีหลังคา ตากแดดเป็นเนื้อแดดเดียวแน่นอน ระหว่างทางที่เรานั่งเรือนั้นก็จะมีเรือวิ่งสวนไปมาบ้างนะครับ ขนส่งผู้โดยสารบ้าง ขนกล้วยบ้าง ขนอาหารสัตว์บ้าง พอใกล้ๆถึงหมู่บ้านก็จะเห็นในเรื่องของ การทำประมงน้ำจืด มีแพที่พัก แต่ก็ไม่ได้มากอะไร หลังจากที่นั่งเรือตากแดดกันมากันเป็นแบบเนื้อแดดเดียวประมาณ1ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราก็ได้มาถึงหมู่บ้านห้วยต้านะครับ หมู่บ้านที่ต้องนั่งเรือมาเท่านั้น และเป็นหมู่บ้านที่ มีไฟฟ้าใช้เพียง 7 ชั่วโมง จากการปั่นไฟของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต และอีก 17 ชั่วโมงที่เหลือก็ บางบ้านก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ไว้ใช้ มีแบตไว้ใช้สำรองในยามค่ำคืนของตัวเอง เนื่องจากการเดินทางมาห้วยต้าเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรไว้เลยนะครับ พอมาถึงบ้านห้วยต้าเนี่ย เราก็ ไม่รู้จะไปยังไงกันต่อ ครับ เห็นมีแต่รถอีแต๊กที่ชาวบ้านใช้ขนของขนกล้วย จึงเข้าไปติดต่อขอให้พี่เขาช่วยพานั่งชมหมู่บ้านหน่อย หลังจากที่เขาขนของเสร็จ ต้องขอขอบคุณพี่ๆเขานะครับ อ้อ ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ มีเพียงค่ายเดียวที่ใช้ได้ เป็นค่ายที่มีรูปใบไม้สีเขียว เรานั่งรถอีแต๊กชมหมู่บ้านห้วยต้า มีไปแวะไหว้พระกันที่วัดห้วยต้าเหนือ แล้วเราก็แวะร้านขายของชำ ซื้อน้ำ ซื้อขนมกิน เพราะแต่ละคนดูแล้วเริ่มหิว เพราะว่าใกล้เที่ยงแล้ว แถมบนนี้ไม่มีร้านอาหารตามสั่ง หลังจากที่ทานอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ นั่งชมกันต่อไปที่โรงเรียนบ้านห้วยต้าวิทยา วันที่เรามานี้เป็นช่วงปิดเทอม ไม่มีเด็กนักเรียน แต่ก็ยังมาเจอคุณครูที่ประจำอยู่ที่นี่ ได้พบปะพูดคุยกันนิดหน่อยถึงสภาพความเป็นอยู่ ปัญหา เผื่อว่าโอกาสหน้าเราอาจจะมีโครงการอะไรมาช่วยเหลือได้บ้าง หลังจากที่เราได้เที่ยวในหมู่บ้านแล้วเราก็ต้องรีบกลับไปที่ท่าเรือเพื่อขึ้นเรือกลับ โดยเราได้นัดเรือกันไว้ที่เที่ยงครึ่งนะครับ แต่พอไปถึงเรา ยังไม่เห็นเรือมา รอจนประมาณ บ่าย 2 โมงครึ่งเรือก็มาครับ หลังจากที่เรามาถึงบ้านท่าเรือกันแล้ว เราก็จะเดินทางกลับอุตรดิตถ์กันเลยนะครับ โดยเราจะแวะกันอีกจุดหนึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำลี ซึ่งอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำลีนี้เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีสกายวอล์ก ไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เดินเล่นสัมผัสบรรยากาศยามเย็นดูพระอาทิตย์ตก หรือพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ดูแล้วอบอุ่นดีครับ หลังจากนี้เราก็ขี่รถกลับอุตรดิตถ์กันเลย คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก็คงจะถึง การเดินทางมักจะทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ความรู้ใหม่ๆ และที่สำคัญทำให้เราได้เพื่อนใหม่ๆ จากการเดินทาง สำหรับทริปนี้ผมและเพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ